สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็อยู่เกม NiNoKuni Cross World กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันพุธแบบนี้นะครับ ปกติเกม NiNoKuni ของเราเนี่ย มันจะมีอัปเดตมาทุกวันพุธนะครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ว่างเพื่อนๆ ไม่มีอะไรอัปเดตนะครับ ซึ่งอัปเดตต่อไปที่น่าจะมาเนี่ย จากข้อมูลล่าสุดนะครับ ก็น่าจะเป็นในวันที่ หนึ่ง ตุลานะครับ จะมีการอัปเดตสินค้านะครับในร้านค้านะ ก็อย่าลืมไปส่องกันได้นะ รู้สึกว่ามันจะมีกระเป๋าร้อยช่องอยู่ด้วยนะครับ ส่วนราคาเท่าไหร่เนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับ ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีนะ ซึ่งผมก็ขอให้มันอยู่ที่ สามสิบห้า บาทแล้วกัน ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะจัดกันแน่นอนนะ ถ้ามัน สามสิบห้า บาทนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ย ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยก็มีไปนั่งดูคลิปไล่ดูข้อมูลนะครับของเกม NiNoKuni ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น แล้วเสร็จปุ๊บผมก็สะดุดนิดนึง เฮ้ย จากคราวก่อนที่ผมเรียบเรียงข้อมูล imagen นะครับ รู้สึกว่ามันมี imagen หนึ่งตัวเพื่อนๆที่มันหลุดลอดสายตาของผมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเอาข้อมูล imagen ตัวนั้นเนี่ยมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆละกัน ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปเปิดตัวของ imagen ที่ผมว่าก่อนเลยนะ นี่ครับ น้อง florin นะครับ ก็สำหรับ imagen ตัวนี้นะครับ จะเป็น imagen สายป้องกันธาตุน้ำอีกแล้วเพื่อนๆผมบอกเลยว่า imagen หลังจากที่ไปไล่ดูมานะ เขาอัปเดตธาตุน้ำเยอะที่สุดแล้วครับ เอาจริงต้องบอกว่าธาตุน้ำเนี่ยน่าจะเป็นลูกรักของทีมงานนะ โอเค อันนี้ก็เขาเป็น skill นะครับ ใช้งานในโหมดลานประลอง imagen นะครับ แล้วเขาก็จะมีแนะนำ comp นะครับที่เหมาะกับ imagen ตัวนี้นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับน้อง imagen ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับความสามารถเนี่ย เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ ในช่วงท้ายคลิปนะ โอเค บอกเลยว่าน้องน่ารักมากนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูไทม์ไลน์ดีกว่าเพื่อนสำหรับวันนี้เนี่ย ผมก็มี list นะครับ การอัปเดต imagen ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเลยครับสำหรับตัวแรกเนี่ยจะเป็นน้องสเต็กทอนนะครับ ส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นไฟเออร์ลิงนะครับ ตัวละครเสือไฟที่หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยอยากจะให้หลุด rate มาหานะ แล้วหลังจากไฟเออร์ลิงนะครับแน่นอนเข้าสู่ episode ที่หนึ่งนะครับจะเป็นน้อง Kona ของเรานะครับ และหลังจากที่จบ episode ที่หนึ่งนะครับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีตัวตู้ขั้นนะครับจะเป็นน้องปลาหมึก หรือว่าสควิบบี้ในชื่อไทยนะครับที่เซิร์ฟเราเพิ่งอัปเดตล่าสุดนะครับแล้วก็มีให้ pick up อยู่ช่วงเวลานี้เลยนะ แล้วก็หลังจากที่ pick up น้องปลาหมึกหมดนะครับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็เข้าสู่ episode ที่สองเพื่อนๆ episode โจรสลัดนะครับซึ่งใน episode นี้ imagen ที่มาเนี่ยก็จะเป็นน้องดอกไม้นะครับฮานาสกุหรือว่าชื่อฝรั่งเนี่ยน่าจะชื่อว่า Petal นะครับที่แปลว่ากลีบดอกไม้นะแล้วก็หลังจากจบ อีเวนต์ episode ที่สองนะครับ ก็นี่เลยเพื่อนๆตัวละครขั้นตัวแรกนะครับน้อง florin ครับหรือว่าหนูธาตุน้ำนะครับก็ตัวนี้แหละเพื่อนๆที่ผมบอกนะว่ามันหลุดลอดสายตาผมไปนะครับแล้วก็หลังจากหนู florin เนี่ยก็จะเป็น relixx ต่อนะครับแล้วก็จะเป็นแมวแสงนะครับต่ออีกทีหนึ่งนะซึ่งข้อมูลช่วง relixx แล้วก็แมวแสงเนี่ยตรงนี้ผมพูดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่พูดซ้ำนะก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของน้อง florin ดีกว่าว่าตอนที่น้อง florin มาหลังจากจบ อี พี ที่สองของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีอะไรมาบ้างนะครับสำหรับน้อง florin เนี่ยเขาอัปเดตวันที่เก้าเดือนเก้าเพื่อนๆแล้วก็น้อง relixx เนี่ยมันจะมาในวันที่สามสิบเดือนเก้านะครับจากคลิปก่อนหน้าที่ผมเคยพูดไปนะก็นี่เลยน้อง florin นะครับแน่นอนเป็น imagen พื้นหลังนะครับหรือว่า galaxy เหมือนกันนะสำหรับน้องหนู florin ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นสายป้องกันตัวแรกนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาถ้าไม่นับ imagen ที่มาตั้งแต่ตอนเปิดเซิร์ฟนะครับแล้วก็น้อง florin เนี่ยมันมาพร้อมชุด costume นี่เลยเพื่อนๆถ้าเรียกง่ายๆผมเรียกว่าชุด costume ธีม Alice in Wonderland แล้วกันนะก็สำหรับ Engineer เนี่ยจะเป็นชุดน้องอลิสนะครับแล้วก็ Rogue เนี่ยจะเป็นน้องกระต่ายนะครับส่วน Witch เนี่ยก็โอ้โหดูตัวร้ายเต็มสูบนะครับน่าจะเป็น queen นะแล้วก็ Swordsman ดูเหมือนบอดี้การ์ดยังไงก็ไม่รู้นะครับส่วนสุดท้าย Destroyer เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าชุดเขาเนี่ยเหมือนกับชุด Magician นักมายากลที่มีอยู่ในเกมหรือเปล่านะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้ที่ผมให้เพื่อนๆดูเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับผมจะบอกว่า imagen ที่จะมาสัปดาห์หน้าเนี่ยเพื่อนๆบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมว่ามีโอกาสเพิ่มมาอีกตัวนะก็จะเป็นน้อง florin นะครับที่จะมีโอกาสแทรกมาก่อนที่จะเข้าสู่ episode ที่สามนะครับก็ถ้าผมอธิบายเปิดไปเปิดมาเนี่ยเพื่อนๆอาจจะงงนะอันนี้เนี่ยผมก็ทำเป็นรูปนะครับให้เพื่อนๆดูเข้าใจง่ายเลยก็สำหรับข้อมูลในหน้านี้นะครับต้องบอกว่าเป็นข้อมูลของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นที่อยู่ในช่วงรอยต่อของระหว่าง episode ที่สองกับ episode ที่สามนะครับหลังจากที่เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยจบ อี พี ที่สองปุ๊บเขามีการอัปเดตครับนี่เลยวันที่เก้าเดือนเก้านะครับจะเป็นน้อง florin ตัวละคร imagen ตัวใหม่นะครับอันนี้มาครั้งแรกนะมาพร้อมกับชุดตัวละครในธีม Wonderland นะครับจะเป็นน้องอลิสน้องกระต่ายอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับอัปเดตใหญ่อีกรอบหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น ที่มีข้อมูลมาเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นวันที่สามสิบเดือนเก้าเพื่อนๆห่างทิ้งช่วงประมาณสามสัปดาห์เลยนะโดยในรอบนี้เนี่ย imagen ใหม่นะครับที่มาครั้งแรกก็จะเป็นน้อง relixx ครับนี่เลยตัวนี้นะที่ทุกคนรอคอยกันอยู่นะครับ แล้วก็ที่ผมคาดการณ์ไปตอนแรกนะว่าไอ้ relixx ตัวนี้เนี่ยมีโอกาสมาสูงมากๆนะครับซึ่งนอกเหนือจากน้อง relixx นะครับที่เข้ามาแล้วเนี่ยมันยังมี costume นะครับในธีมนักเทนนิสนะครับของทุกอาชีพเข้ามาด้วยนะอีกทั้งยังมีสัตว์ขี่เซฟฟี่ที่เซิร์ฟเวอร์เราตอนนี้เนี่ยก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับและหลังจากที่ relixx นะครับอัปเดตมาเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์ในวันที่สิบสี่เดือนสิบเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีการ rerun น้องปลาหมึกนะครับตัวนี้นะแล้วก็แน่นอนนะครับมาพร้อมกับชุด costume ในธีมฤดูใบไม้ร่วงนะครับที่ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยก็อัปเดตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอ้างอิงจาก patch ของญี่ปุ่นนะสิ่งที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟเรานะครับในระหว่าง อี พี สอง กับ อี พี สาม มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดออกนะนี่เลยครับอันนี้คือ มาไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีน้องปลาหมึกนะครับมาไปแล้วเหมือนกันอันนี้ผมก็ตัดออกนะน้องปลาหมึกนะครับแล้วก็จะมีเซฟฟี่ครับ อันนี้นะที่มาไปแล้วนะครับ ก็สรุปสิ่งที่ยังไม่มาแล้วก็มีโอกาสที่จะมาได้นะครับในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็จะมีนี่เลยน้อง relixx นะครับกับชุด costume นักกีฬาเทนนิสนะครับกับอีกอย่างหนึ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้ ก็คือน้อง florin เพื่อนๆแล้วก็ costume ในธีม Wonderland นะครับและหลังจาก สิบสี่ เดือน สิบเนี่ยเพื่อนๆห่างไปอีก สอง สัปดาห์นะครับในวันที่ประมาณ ยี่สิบแปด เดือน สิบ มั้งตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นการอัปเดต อี พี ที่ สาม นะครับหรือว่าอีเวนต์ฮาโลวีนนะของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับโอเคครับก็หลังจากที่เราดูไทม์ไลน์กันไปครบหมดจริงๆแล้วนะของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้อง florin ดีกว่าว่าน้องเนี่ยทำอะไรได้นะครับแล้วก็น่าเปิดมากน้อยขนาดไหนนะก็สำหรับ florin ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละครธาตุน้ำสายป้องกันนะครับอันนี้เรารู้ไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่ตัว limited นะครับคือหลังจากที่อัปเดตแล้วเนี่ยก็จะอยู่ลงตู้แบบถาวรเหมือนไฟเออร์ลิงแล้วก็เหมือนน้องสควิบบี้เลยนะก็สำหรับ passive ของน้อง florin นะครับที่ปลุกพลังขั้นสูงนะครับน้องจะสามารถลด damage จากตัวละครที่ติดสถานะ slow นะครับได้ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุก imagen สายป้องกันที่อยู่ใน deck ของเรานะครับ deck ที่ว่านี่ก็คือ deck สามตัวที่เราใช้ในทีมเรานะจะสามารถลด damage ที่ได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่ทีมป้องกันสามตัวเราจะสามารถลด damage ได้สูงสุดอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ปลุกพลังขั้นสูงนะและทุกสายโจมตีหรือว่าสาย support ที่อยู่ในทีมเรานะครับจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สำหรับตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยเพื่อนๆตอนแรกน้อง florin นะครับความสามารถของน้องเนี่ยจะมีเพียงแค่สองบรรทัดนี้ครับไอ้บรรทัดที่สามเนี่ยมันเพิ่งอัปเดตมาครั้งล่าสุดนะครับของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นแล้วก็เซิร์ฟเกาหลีนะซึ่งถ้าดูจากการอัปเดตน้องปลาหมึกแล้วเนี่ยถ้าน้อง florin มาจริงๆนะครับมันก็จะมีความสามารถสามแถวแบบนี้เลยนะแล้วก็ที่ปลุกพลังขั้นสิบนะครับจะสามารถรับ damage เบาลงจากตัวละครที่ติด slow ได้สูงสุดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทุก imagen สายป้องกันในทีมเรานะครับจะสามารถลด damage ที่ได้รับ สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดก็จะอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเอาจริงสำหรับน้อง florin เนี่ยอาจจะดีกับสายป้องกันก็ได้นะแล้วก็สุดท้ายนะครับทุก imagen สายโจมตีหรือว่าสาย support ในทีมนะครับจะสามารถเพิ่ม Attack ให้กับเราได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะสูงสุดอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าตัวน้องเองเป็นสายป้องกันไงถ้าตัวอื่นที่เหลืออีกสองตัวนะครับเป็นสายโจมตีกับสาย support เนี่ยเราก็จะได้โจมตีอย่างละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะก็สำหรับ skill ใช้งานของน้องเนี่ยมันจะเป็น buff เพื่อนๆพอเรากดปุ๊บตัวเราเนี่ยก็จะมีออร่านะครับเป็นเหมือนน้ำแข็งรอบตัวนะก็เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูในคลิปอีกรอบนึงแล้วกันนะนี่เลยเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับเนี่ยน้องใช้ skill นะเห็นปะตัวเราจะมีออร่าน้ำแข็งนะครับเนี่ยรอบตัวนะวนๆอยู่นะซึ่งความสามารถนี้นะครับจะสามารถสร้าง damage เรื่อยๆนะครับความแรง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น damage ธาตุน้ำได้นะครับนอกจากนี้ตัวเราเองเนี่ยยังได้รับ Movement Speed นะครับเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้านสถานะ bind หรือว่าล็อกนะครับสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยและสำหรับศัตรูที่โดน damage นะครับเป็นระยะเวลา สอง วินาทีจะสามารถลด Attack Speed นะครับความเร็วโจมตี เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับลด Movement Speed ลงได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แล้วก็ที่ปลุกพลังขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้น สิบ damage ธาตุน้ำที่ทำได้เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Move Speed นะครับ กับต้านสถานะ bind หรือว่าล็อกเนี่ย เพิ่มอีกเท่าตัวเลยเพื่อนๆ Move Speed ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ bind ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ส่วน debuff ใส่ monster เนี่ยก็ได้เป็น สอง เท่าเหมือนกันเพื่อนๆ ลด Attack Speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลด Movement Speed ได้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ก็จริงๆ Active จริงๆ ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะผมว่ามันก็ดูป่วนดีนะครับ ส่วน skill ในโหมด Adventure หรือว่า Arena นะครับ มันจะเป็น buff เพื่อนๆ จะอยู่ไปเลยเวลา เจ็ด วินะครับ ให้กับ เหล่า imagen ที่อยู่ใกล้ๆนะ เพิ่มพลังป้องกันได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ธาตุไฟนะครับ ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ remove สาม debuff ออกได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ปลุกพลังขั้น สิบ นะครับ พลังป้องกันเนี่ยจะเพิ่มเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลด damage ธาตุไฟที่ได้รับลงสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ พร้อมกับ remove debuff ได้ สาม debuff นะครับ ก็สำหรับเซต skill ของน้อง florin นะเพื่อนๆ ผมว่าเซต skill ของน้องเนี่ยมันค่อนข้างเฉพาะทางนะครับ ใช้ยากระดับหนึ่งนะ ทั้งในโหมด พี วี อี นะครับ แล้วก็ พี วี พี ของ imagen เลยนะ ซึ่งไอ้โหมด พี วี อี เนี่ยผมว่าน้อง florin เนี่ยน่าจะเหมาะกับตัวละครที่ต้องไปคุกวงในนะครับ อย่างเช่น Destroyer Swordsman หรือว่า Witch นะครับ สามอาชีพนี้เนี่ยน่าจะค่อนข้างเหมาะนะ แต่ว่าถ้าเป็น Rogue กับ Engineer เนี่ยผมว่าน้อง florin เนี่ยไม่ค่อยเหมาะเพื่อนๆ เพราะ skill active ของน้องเวลากดใช้เป็นออร่าใช่ไหม แล้วก็ถ้าเราเป็นตัวคุกวงในอ่ะเราต้องเอาตัวไปชนกับศัตรูอยู่แล้วไง แล้วศัตรูเนี่ยก็จะติด debuff นะครับ ทั้งลดความเร็วโจมตี แล้วก็ทั้งลด move speed ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ combo กับ passive ของน้องเลยนะ ซึ่งตัวละครที่โดนลด speed หรือว่าติดสถานะ slow อยู่เนี่ย เอาจริง slow ผมว่าน่าจะนับทั้ง สอง อย่างเลยนะ attack speed แล้วก็ move speed เลยนะครับ ตัวเราเองเนี่ยก็จะได้รับ damage เบาลงด้วยนะ ที่ปลุกขั้นสิบเนี่ยโอ้โหลดได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเราใส่เซตป้องกัน สาม ตัวนะครับ เมลเตไลออน น้อง florin สเต็กทอน หรือว่าน้องปูอะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะลด damage ได้อีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ รวมแล้วเนี่ยแค่ความสามารถของน้อง florin ตัวเดียวอะตัด damage ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆ เอาจริงผมว่าค่อนข้างโหดเลยนะสำหรับคนที่เล่นสายคลุกนะครับ แล้วก็ถ้าอัพน้องไปได้เลเวลสูงๆนะ ส่วน skill ในเซต Arena เนี่ย อันนี้ก็มันเหมือนจะดีเพื่อนๆ แต่ว่าใช้งานค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าตัวน้องเนี่ยเหมือนเป็นตัวที่ตั้งใจทำมาเพื่อเคาน์เตอร์ตัวละครธาตุไฟโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้อง florin เนี่ยถ้าจะเลือกใช้ในลานประลอง imagen นะครับ ผมแนะนำว่าควรจะเอามาเป็นตัวเคาน์เตอร์มากกว่านะ ไม่ควรใส่ไปในทีมกันนะครับ เพราะว่าทีมกันเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปเจอทีมธาตุไม้เนี่ย skill ของน้องเนี่ยก็เหมือนจะแบบมันแสดงประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่นะครับ เพื่อนๆก็จะได้แค่ป้องกันแล้วก็รีมูฟ debuff แค่นั้นเองนะ แล้วก็มาถึงคำถามยอดฮิตนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยควรเปิดหรือเปล่านะครับ ผมก็ตอบสั้นๆเลยเพื่อนๆ ไม่ต้องเปิดนะครับ ข้ามไปรอ relixx แล้วก็แมวแสงนะครับ เหมือนเดิมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาแนะนำ imagen อีกหนึ่งตัวนะครับที่มีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะมาในสัปดาห์หน้านะซึ่งตรงนี้ผมย้ำเพื่อนๆอีกทีนึงนะว่าที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับมันยังไม่มีอะไรฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ global ของเราเนี่ยมันไม่ได้เรียงไทม์ไลน์นะครับตามเซิร์ฟแม่อย่างญี่ปุ่นกับเกาหลีนะตอนนี้เขาสลับมั่วซั่วมากนะเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่าในวันศุกร์หรือว่าวันจันทร์นี้เนี่ยผมเชื่อว่าทีมงานเนี่ยเขาน่าจะมีอัปเดตข้อมูลมาอีกทีนึงนะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยเราก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าจะมีตัวอะไรมานะก็ถ้าทางเพจ Official มันมีอะไรเคลื่อนไหวนะครับแน่นอนเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปนะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆแน่นอนนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารเกม NiNoKuni Cross World อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไปด้วยนะครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。